แผ่นดินทองของไทยคือนาน แต่โบราณชื่อนันทบุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว
ผู้ว่ามาแล้ว
พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนายเสนีจิตตเกษม พร้อมทั้งฟังนโยบายสำคัญความก้าวหน้าการทำงานราชการทุกภาคส่วนได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางสวทน่าน 94.75 เมกะเฮิรตซ์เว็บไซต์
94.75 เมกะเฮิรตซ์
www.nanradio.net ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น พื้นที่อำเภอปัว อำเภอเวียงสา และอำเภอนาน้อย
และสถานีวิทยุในจังหวัดน่าน อาทิ ธนัญชัยเรดิโอ ข้าวบอยเรดิโอ วิทยุคนเมืองน่าน คนฮักนาเหลือง ทุ่งสีทองเรดิโอ คนรักเสียงสา สหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัด วิทยุเพื่อความมั่นคงนาน้อย ชุมชนคนนาหมื่น วิทยุเพื่อความมั่นคงขุนปัว อาแฮมเรดิโอ ชุมชนทุ่งช้าง วิทยุชุมชนคนเมืองสวด อาเรดิโอ วิทยุกองทุนหมู่บ้าน และเสียงตามสายเทศบาลเมืองน่าน
เราชาวน่านรักชาติศาสน์กษัตริย์ จังหวัดน่านเกียรติประวัติ
สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังที่เคารพครับพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยทุกเช้าวันอังคาร นะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางสวท FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะครับ ในรายการผู้ว่ามาแล้วดำเนินการโดยผมเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ อย่าลืมนะครับเติมสุขในยามเช้าด้วยข้อมูลข่าวสารทุกวันอังคาร ขอขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกแห่ง ในเขตจังหวัดน่านที่รับสัญญาณนี้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังโดยทั่วกันนะครับ ท่านผู้ฟังเสนอแนะรายการรวมทั้งเสนอความคิดความเห็นกันมาได้นะครับในรายการนี้ ทางโทรศัพท์หรือท่าน ที่รับฟังทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะ รับฟังรายการนี้สดๆรวมทั้งสามารถที่จะรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับ ทาง www.nanradio.net หรือ www.nan.go.th นะครับทุกวันอังคารนะครับ ท่านผู้ฟังครับขณะนี้ก็เข้าสู่เรื่องราวที่น่าสนใจ ก็คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าในขณะนี้รัฐบาลได้ประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะครับ เมื่อยุบแล้วก็มีผล แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2554 กำหนดให้มีการเลือกตั้งและกำหนดให้มีสสจำนวน500คน ในจำนวน500คนนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะ คือสสโดยระบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมด375เขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งละ1คน อีกระบบหนึ่งคือระบบสสแบบบัญชีรายชื่อ มีจำนวนทั้งสิ้น125คนรวม500คนนะครับ ซึ่งก็เป็นการคำนวณโดยระบบแบ่งเขต375เขต โดยใช้ จำนวนราษฎรในปีที่มีการเลือกตั้ง นะครับ ก็ปรากฏว่า ปีนี้ ประชากรไทยมีทั้งหมด 63,878,267 คน หารด้วย375ก็จะได้ค่าเฉลี่ยราษฎร เขตเลือกตั้งละนะครับ 170,342 คนต่อสส1คนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการที่มีการแก้ไขเพื่อให้มีความเท่าเทียมกัน คือ1เขต1เบอร์ นะครับเขตเดียวเบอร์เดียวที่เรียกกันนะครับ ซึ่ง <coughs> กำหนดวันลงคะแนนเลือกตั้ง นะครับ ทั่วไปในวันที่3 กรกฎาคม 2554 นะครับ แล้วก็ วันลงคะแนนล่วงหน้านะครับท่านผู้ฟังครับ 26 มิถุนายน 2554 นะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา ณ สถานที่เลือกตั้งกลาง นะครับ สำหรับการรับสมัครเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเขาก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับขณะนี้พรรคการเมืองทั้งหลาย เขาก็มีการจัดทำ ระบบสสแบบระบบบัญชีรายชื่อกันอยู่นะครับ และก็จะมีการ รับสมัครกันนะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการจะสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ ในระบบบัญชีรายชื่อนี้พรรคการเมืองเขาจะจับสลากกันนะครับ จับฉลากเพื่อที่จะกำหนดหมายเลข พรรคการเมือง นะครับ หมายความว่าเมื่อพรรคการเมืองใดได้หมายเลขใดผู้สมัครในพรรคการเมืองนั้นก็จะได้หมายเลขนั้นไปด้วย ก็หมายความว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะครับใบหนึ่งก็กาเลือกพรรค หรือระบบบัญชีรายชื่อ อีกใบหนึ่งก็กาเลือกคน นะครับ หรือระบบ เขตนะครับ สำหรับ บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนั้นเขาจะประกาศ ว่าท่านมีสิทธิเลือกตั้งหรือไม่ ในวันที่ 12 มิถุนายน นะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปตรวจสอบบัญชีรายชื่อกันได้ เพิ่มถอนชื่อภายในวันที่ 22 มิถุนายน เพราะฉะนั้นผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งคือผู้ที่มีสัญชาติไทย ผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 มกราคมของปีนี้ เมื่อตรวจสอบบัญชีรายชื่อแล้วก็ไปเพิ่มถอนชื่อกัน นะครับ ไปดูในทะเบียนบ้านไปดูในบัญชีรายชื่อผู้เลือกตั้งถ้ามีคนแปลกปลอมเข้ามาก็ ยื่นคำร้องขอถอนชื่อ ถ้าว่าชื่อของท่านตกหล่นก็ต้องไปเพิ่มชื่อในบัญชีรายชื่อผู้เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งนั้นกำหนดให้ท่านต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับ ซึ่งขณะนี้หลายอำเภอหลายท่านก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้บัตรประจำตัวประชาชน เพราะว่า บัตรสมาร์ทการ์ดก็ยังไม่สามารถทำได้ถึง บางท่านก็ยังมีบัตรเหลืองอยู่ แต่ขณะนี้ก็มี การเตรียมการที่จะให้ประกาศให้บัตรเหลืองสามารถนำไปใช้แสดงตน ในการเลือกตั้งได้ แต่เพื่อความไม่ประมาทก็ท่านผู้ฟังครับ ในขณะนี้ยังมีเวลาอยู่ ท่านใดที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุ นะครับก็ไปยื่นคำร้องขอมีบัตรกันได้ณที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะครับ และในการเลือกตั้งครั้งนี้บัตรเลือกตั้งนั้นเขาก็จะมีช่อง ให้กา แต่ท่านชอบหมายเลขใดก็กา เครื่องหมายกากบาท ตรงหมายเลข ผู้สมัครที่ท่านชื่นชอบ ถ้าท่านชอบพรรคการเมืองใด ก็กาลงไปหมายเลขของพรรคการเมืองนั้น เพราะฉะนั้นหีบก็จะมี2ใบ ก็แยกกัน นะครับ2ใบก็แยกกันใบหนึ่งก็ เป็นการเลือกพรรคการเมืองอีกใบหนึ่งก็เป็นเลือกตัวบุคคลนะครับ สำหรับอีกช่องหนึ่งเขาจะมีไว้สำหรับ กาในกรณีที่ท่านไม่รู้จะเลือกใคร